สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วครับครัวคุณโจ้เปิดแล้ว
สวัสดีครับผม
เมนูอย่างเมื่อเนี่ย
ไอ้หนึ่งไก่ครับว่าหนึ่งไก่รับพริกแกงครับ
ไก่ของ
ไก่พี่วิเชียรเมื่อวานนี้
สังเชียนไดนาโมครับ
เจหนิงเจหนิง
เจหนิง
เจหนิง
ให้ไก่มาสองโตวกับปลาข้าวตัวนึง
ครับผมแม่นครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ทำเมนู
ปลาข้าวจากโลว่า4 โล
ครับ 4-5 โล
แต่ไหนจะเป็นเมนูมื้ออื่นครับปลาข้าวแซ่ฟิตไปแล้วครับ เตรียมตัวหนึ่งครับ อันนี้มีเมนูของตะหมักอีก เชฟหมักได้รับเชิญมาเฮ็ดอหย่างนะ
น้ำใต้ตอนครับ
น้ำใต้ตอน
ใต้น้ำ
แต่ว่ากำลังเดือดกำลังเดือดครับกำลังเดือด
เดินทางมาจาก
คนละตัว
ครับ
คนละตัว ไก่ของไอ้หมักตัวหนึงไก่ของเชฟโจตัวหนึงครับแยกกัน ขอบคุณวิเชียรไดนาโม เออลมคือแห้งเท่าไหร่แต่มันพอปานไหนนะฝนมันตกทางไก่เสีย
ไม่ได้วะ
อันไหน
เขาจะใส่
สังกะสีตั้งจังไดตั้งเทียละสองมือพุ่นดิเดี๋ยวนี้ฮะจ้างมือนึงตั้งสองมือพุ่นดิจังแล้ว
ผู้หนึงเอาจังสั้นผู้หนึงมาเอาจังซี่บัดทีนี้หมาอีกเอาจังซี่อีก
โอ้ยเป็นผมบอกเจ้ามักท่าใดเจ้าเลือไปตั้งอารมณ์
ธนาคาร
ดูด้วยใจให้
ขออนุญาตใช้มือล่างมือแล้วนะครับ
ใส่มือเนี่ยมันจังเข้าเนื้อ
3 4 2
ครับ2602เห็นบ่เข้าบ่เชื่อผมบ่
3 4 2 0 ตัว
สามตัว
2 6 2เออมาดีความดีว่าท่านบอก
โอ้ เฮ้ย ไอ้ขามันคือตะเลิดอ่ะ
เดี๋ยวเอามีดมาคัดซึ่ง <laughs> ซึ่งจำเป็น
มี
ตัวใหญ่โพด
ซึ่งน้อยเฮา โจ้ ไอ้ว่าพับคอไปทางพุ่นได้ เข้าใน
นั่น ได้บ่วะ ผมจะพับอยู่
เอ้ย ได้ ครับ
ย่างวนมาได้บ่เนี่ย
ครับ
ย่างวนมาได้บ่เนี่ย
มา มาเมีย เนี่ย อันนึงก็หนึ่งกับไอ้นี่ ไก่ใต้น้ำ ปลาไอ้นั่นบ่มีเวลาเฮ็ดซื่อๆ เด้อน่ะ ปลาขาว
ปลาขาว
4-5 โล
4-5 โล
นี่น่ะอยู่ในถังน้ำแข็งน่ะ ได้ยกโชว์ทุกคน
รอบละสี่คน
โอ้ ก็จะทอดปลาขาวเถอะเว้ย
อ๋อ ไปทอดปลาขาวปลา
เออ เอา
คืออยู่
มา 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 ยกโชว์กันเด้อ
เออ ยกโชว์นี่ละ
โชว์ปลาขาวเล็กกันเด้อ โอ้ นี่นะ ของแท้ ของแท้
ของแท้ ของแท้ แต่ว่า
เออ โอ้ จริงไหม โอ้ อ่ะ ต้มยำ ต้มยำ มื้ออื่น โจ้ซื้อแก้วต้มยำ
โอเคครับผม ไม่ต้องซื้อไหน
ขอบคุณเจ๊หนิงครับผม
ก็ได้
บ้านติดซีครับ โอ้ ปลาตัวใหญ่ครับ
เฮ็ดไว้
อ่ะ
ไอ้คุ้มพอกระทะนั่นนะ
4 โลเหรอ 4 โลเหรอ
เจ้าจะเป็นยังไงเนี่ย
อ๋อ มึงไปเห็นปลาค่ออันที่มึงแขวนเบ็ดได้หรือตัว 2 โล ยังตัวทำนี่หนึ่งด้วยนะ อันทำนี่หนึ่งด้วย ทำไหนแข้งน้อยๆ นี่
มันยาว
เออ มันยาว ปลาค่อมันยาวนะ มันก็ได้
10 โลแล้วมา
ไอ้แค่ได้ตัวหนึ่ง 13 โลว่ะ
สี่แหง่ายๆ เลย
แข้วมัน แข้วมันคมตัว
แหลมเด้อ ปึ๊ดเดียวนั่นแหละ
มีแต่ขี้โม้หรอก
นี่เมนูมื้ออื่นครับ
จับเลย มาจับน้ำ
มันขับว่าจับหัวไปแล้ว
หัวมันเป็นเขต เขาจะปล่อยลงเขตเลยนะ มันเป็นเขตหลัง
ว่าน้ำบ่จับ บ่ต้องจับมัน
ไอ้คุ้มของกระแทะ เอาเราไปไหนกัน
พริกแห้งครับ อยู่ขวาเลย
ข้างล่างกะเพราอยู่ข้างล่าง
เตาไหม
เตา เตา
แค่อีกอันหนึ่งไปเลย
ไอ้กำลังทอดปลา
เอาหัว เอาทอดก่อนเลยผมเดี๋ยวผมรอน้ำหมักกัน
เลยเลย
เอาโอเค เดี๋ยวมาทอดก่อนเลยนะ
ครับ
ก็มันต้องใช้เวลานะ
เดี๋ยวเอาไหม
ของผมมันปล่อยทิ้งไว้ได้ ผมหนึ่งแล้วผมปล่อยทิ้งไว้ได้
เอาเลย หลายกว่าตลาดอยู่เนี่ย เนี่ย อ้าว เงินเปอร์เซ็นต์น่ะนะ ซื้อเข้าไปเปียง
มันต้องหาอะไรมาคัดไว้น่ะ
ลวดมัด ลวด โจ้ ลวดมัดเลย ใช่ปะ
ถ้าไก่มันตึง
เออ แล้วก็มัด
ไก่มันตึงแล้วมันจะเดือออกเลยเด้อไก่อะ
มัดอันนี้ ใส่นี่
มะขามเปียก
พ่อเอกเอาไปใส่หยัง
ใส่ต้มอึ่ง
บอกขอจักหน่อย ได้น้อยนึงอีหลี
ไปเบิดเลยครับ เอาไป
พ่อเอกเอาไปเบิดแล้ว เดี๋ยวผมมื้อสิ
บ่ ยังบ่ได้ใส่ มื้อน่ะซื้อไหม
มะขามอ่อน
เอาไปเบิดเลยพ่อเอก
ใส่ต้มอึ่ง
โอ้ มันเสียดายใบมะขามอ่อนมื้อเช้านี้เนี่ย อ๋อ พระเอกได้เมนูให้บ่น้อยครับ ต้มอึ่งละ ต้องให้ฝีมือพ่อครับเฮ็ดให้ ผมเอาเฮ็ดมันเนี่ย มันครัวมันเป็นจังซี่พี่น้อง นอกจากมื้อใดผมมั่นใจแท้ๆว่า เออ เฮามีความพร้อม เดี๋ยวผมจะเอาไปฝาก เดี๋ยวเห็นพี่น้องถามว่า เอ้า คือบ่เอาไปฝากเนี่ย มัน ครับ มันคาใจผมอยู่นี่แหละ แฮงเมนูใดแซ่บๆ แฮงอยากเอาไปให้กินครับ จักมื้อหนึ่งตั้งท่าดีๆ ไว้อีจุไปให้อยู่ เฮ็ดจุไปให้อยู่ น้องมัก บ่น้อยมัก
เสียงเอาน้ำมันมาหดแค่นี้พอดีเลย
เอ้า
น้ำเดือดตรงนี้
ฮะ
แล้ว แล้ว
ต้องรอเปื่อยคือเก่าแม่นบ่
ครับ อันนี้เป็นไงเนี่ย เป็นไง เป็นไง
โอ้ย นี่เป็นหยัง แต่ก้อยเขายังกินดอกเว้ย
ไก่เนี่ย
<laughs> ก้อยไก่ เขาเฮ็ดลื่นบ้านลื่นเมืองอะนะ ก้อยไก่กินได้ไหมเอามา
ตับไก่ ฮะ จุตับไก่
เออ จุตับไก่เบิ่งหน่อยไหม
มักแต่บี
เราจะกู้ เดี๋ยวปรุงได้ จะรสชาติ
เดี๋ยวถ้าลองเอา
เชฟคุมนี่รอทอดปลาครับ
ไปก็ได้ เหมือนอันเก่า
เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ